มสมัยเล็กอ่อสกิอย่างแนะนำวิธีแต่มลายดอกทรงกระบินทำเองก,กับขีดขนาดกำหนดขนาดนะครขึ้นของหางอ่าหุบทรงอันนาดอกบัวจุม แล้วก okay. ็กำหนดหูดส่งเงือนห้อยแล้วก็ซอนดอกคงหางสันกลวงอีกเติมจากนี้ก็แบ่งดอกดวงมาอย่างแต่ละสว่วนจากนี้ก็ เก็บรายละเอียดดอกดวงก,กำหนดนหูบทางดอกดวงที่กำหนดเส้นนี่ต้องจช้กำหนดเส้นดอกดวงหักวก็จะยอมก,กันมันบางลายบางลายพยายามเยืยนสยันเสมอ บางไล่ตัดฉากบางไลก็เหมนตัดเส้นตัดเส้นเฟิร์ตสีดำตัดเส้น ya ini harus catat sering ke semen pada pada tem tem pelan ya พยายามเสียความละมาระระวังปั่นเปื้อนประปดาบังสูนที่ควรจะจําเป็นโดยเสียดี đọc bài ơi cái điều luôn lên xem điều hụ